สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอทำ random ในหัวข้อเรื่อง ถ้าคุณเลือกที่จะ move on จากเขา คุณจะทำได้ไหม ถ้าใครกำลังมีความสับสนลังเลในใจอยาก move on จากใครบางคน แต่คุณไม่มั่นใจว่าคุณจะทำได้ไหม คุณมาลองฟังดูนะคะว่าคุณจะใช่พลังงานของคลิปนี้หรือเปล่า แล้วพลังงานของคลิปนี้จะบอกคุณว่ายังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน พี่หมอขอพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้หน่อยนะคะ หกถ้วย แค่ใบแรกขึ้นมานะคะ พี่หมอก็รู้สึกว่าหัวข้อที่เราทำเนี่ย คุณคงไม่ได้ move on แล้วล่ะค่ะ คุณคงเดินออกไปจากคนนี้ไม่ได้ เพราะหกถ้วยคือการกลับมาของคนเก่า การวนเวียนกลับมาของคนในอดีต การวนเวียนกลับมาของคนที่อายุน้อยกว่าคุณ และตอนนี้มันเป็นพลังงานฝั่งของคุณ คุณยังรอคอยเขาอยู่ คุณยังรอคอยให้เขากลับมา เพราะฉะนั้นการที่คุณจะ move on พี่หมอรู้สึกว่าค่อนข้างยาก เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญคือการยังอยู่ตรงนี้รอ เพื่อรอดูว่าสิ่งที่คุณเคยให้เขาไป สิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรง ไม่ว่าจะเป็นกำลังกายกำลังใจ สิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้เขา มันจะตอบแทนกลับมาถึงคุณในรูปแบบไหน คุณจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณทุ่มเทให้เขาไหม นี่คือสิ่งที่คุณยังรออยู่นะคะ The World ถึงแม้ว่าในวันที่ไม่มีเขาคุณจะสามารถใช้ชีวิตได้ดีเลย ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง โดยที่คนอื่นมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องแม้แต่ถึงแม้คุณจะโสด แต่จริงๆแล้วในใจคุณยังโหยหายังคิดถึงคนเก่าอยู่ The Magician คุณยังหวังนะคะ Infinity คุณยังหวังว่าคุณและเขาจะยังต้องวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกัน ห้าดาบ ห้าดาบคือความขัดแย้งในใจของคุณนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาเจอคลิปในวันนี้ จากหน้าไพ่คือ คุณยังเฝ้ารอให้คนเก่ากลับมา คุณยังอยากรอรับความดี ผลตอบแทนจากสิ่งที่คุณเคยทำให้เขา คุณยังหวังว่าเขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น คุณยังหวังว่าชีวิตของคุณและเขาจะต้องวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันยังไม่สามารถตัดได้ เพราะฉะนั้นหัวข้อที่เราทำไว้คือถ้าคุณเลือกจะ move on คุณจะทำได้ไหม จากพลังงานของคุณ มันทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อว่าในเมื่อคุณไม่สามารถ move on จากเขาได้ แล้ว ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะว่าในเมื่อคุณ move on จากเขาไม่ได้ คุณยังรอ คุณอยากรู้ว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงให้เขาไป มันจะตอบแทนกลับมาถึงคุณบ้างไหม แล้วในพลังงานของเขาล่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ หนึ่งถ้วย เขายังอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขายังอยากกลับมาเติมเต็มความรักให้กับคุณ อยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น เจ็ดเหรียญค่ะ หกเหรียญ เขายังอยากกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณอีกครั้งนะคะ หกไม้เท้า เขายังอยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้น สี่ไม้เท้า มันขึ้นมาตอกย้ำมากเลยนะคะว่าการ move on ของคุณในครั้งนี้ มันคงไม่สำเร็จ เพราะเขาอยากกลับมาหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณ อยากกลับมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางสถานะ ความมั่นคงทางใจ และหกไม้เท้ากับสี่ไม้เท้าที่ขึ้นมานะคะ มันคือการเฉลิมฉลอง การไปต่อที่สมบูรณ์ และเป็นการมองถึงอนาคต อาจจะถึงขั้นของการตกลงแต่งงานกัน ตกลงมั่นหมายกันหลังจากที่ได้มีการกลับมาคุยกันอีกรอบนะคะ สามเหรียญ ตอนนี้เขากำลังวางแผนอยู่ว่าจะติดต่อคุณมายังไง จะทำยังไงให้เข้ามาหาคุณได้ คิงถือดาบ เขาชัดเจนกับตัวเองแล้วค่ะ Page of Wands The Hangman Queen ถือไม้เท้า ไพ่ใต้สำรับ Two of Swords จากพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ในพลังงานของเขาความคิดความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่เขากำลังคิดและตัดสินใจ วางแผนว่าเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณยังไง จะใช้วิธีไหนที่จะติดต่อกลับมา เพราะคุณกับเขานิ่งเงียบกันไปแล้วในระยะหนึ่ง ไม่มีการติดต่อสื่อสารใดๆกันเลย แต่ตอนนี้เขาชัดเจนแล้วว่าเขาต้องการคุณ เขารักคุณ เขาอยากกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณบ้าง และเขารู้นะคะว่าคุณยังรอเขาอยู่ ถึงคุณจะนิ่ง ถึงคุณจะไม่ตามตื้อ ไม่ตามง้อเขาแล้ว แต่เขารู้ค่ะว่าคุณยังรอการติดต่อจากเขาเสมอ และเขาจะเป็นฝ่ายติดต่อมาหาคุณในเร็วๆนี้ เขาตั้งใจจริงๆนะคะ ที่จะกลับมาหยิบยื่นความรักที่ดี หยิบยื่นความรักที่สมบูรณ์แบบ หยิบยื่นความรักที่จะเติมเต็มคุณ และพร้อมที่จะกลับมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เขาอยากไปต่อกับคุณ คนที่ไม่เคยได้รับสถานะ คุณจะได้รับสถานะที่ชัดเจนจากเขา คนที่คบหากันมาแล้วมีสถานะชัดเจนแล้ว เขามีโอกาสที่จะขอคุณแต่งงาน มีโอกาสที่จะขอคุณมาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูก ถึงคุณอาจจะมองว่า มันมีโอกาสน้อยมากที่เขาจะกลับมา แต่จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เขารักและคิดถึงคุณมาก เขาอยากกลับมาหาคุณจริงๆนะคะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ ในเมื่อคุณ move on ไม่ได้ และเขากลับมา เขาอยากจะกลับมาหาคุณ ดังนั้นเราไปดูกันต่อนะคะว่า ถ้าเขากลับมาแล้วสถานการณ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าเขากลับมาแล้วสถานการณ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไปคะ ในเมื่อคุณ move on ไม่ได้และเขาอยากกลับมา สถานการณ์ของคุณและเขาหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ The Star ค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบค่ะ ไนท์ถือถ้วยค่ะ หนึ่งดาบค่ะ แปดดาบ สิบไม้เท้า สามดาบ เจ็ดไม้เท้า สองถ้วย ไพ่ใต้สำรับสามถ้วย หลังจากนี้นะคะไม่เกินแปดสัปดาห์ หรือภายในสองเดือน คนที่คุณคิดถึงเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณ เขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ เขาจะกลับมาชัดเจนกับคุณ เพราะเขาไม่สามารถตัดคุณออกจากชีวิตของเขาได้ แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น ถึงแม้ว่าการกลับมาของเขามันอาจจะถูกต่อต้านจากตัวคุณ ถูกต่อต้านจากคนรอบข้างเพื่อนฝูงหรือครอบครัวของคุณ ถึงแม้เขาจะต้องเหนื่อยในการพิสูจน์ตัวเองมากแค่ไหน เขามั่นใจว่าเขาจะฝ่าฟันมันได้ และเขาเต็มใจที่จะทำ เขาตั้งใจด้วยใจจริงค่ะ ว่าเขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น เขาจะทำให้คนรอบตัวของคุณยอมรับ เขาจะทำให้คุณยอมรับเขาอีกครั้ง เขาจะไม่มีวันทำให้คุณต้องเสียใจอีก คนรอบตัวของคุณที่ไม่ให้คุณไว้ใจเขาอีกแล้ว ตัวเขาเองเขาจะพิสูจน์ให้ทั้งตัวคุณและคนรอบข้างของคุณเห็น ว่าเขาจริงใจและตั้งใจที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น และคุณของและคุณกับเขายังมีพลังงานของความเป็นคู่กันนะคะ Two of Cups ยังขึ้นมา คุณทั้งสองยังตัดขาดกันไม่ได้ คุณทั้งสองจะต้องได้กลับมาเป็นคู่รักกันอีก และมีโอกาสสูงมากที่คุณทั้งสองคนจะได้แต่งงานกันในอนาคตนะคะ นี่คือพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานโดยรวม ไม่สามารถตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย พี่หมออยากให้รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณกันนะคะว่า ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ เรามาดูไพ่ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ มีลูกกับฉันนะ my baby ถ้าเธอชอบก็บอกมาสิ ฉันรอเธออยู่นะ คู่เวรคู่กรรมรักที่ต้องทน แอบมองแอบส่องอยู่ตลอดนะ สิ้นสุดทางเพื่อน นี่คือข้อความที่เขาอยากสื่อถึงคุณในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่หมอรบกวนฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ